สวัสดีครับ ผมช่างกอล์ฟจากร้านบ้านช่าง diy ชัยนาทนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับมามาพบปะเพื่อนๆนะครับ ชาว diy ทุกท่านนะครับ ก็ไม่มีอะไรใหม่มากนะครับ แต่ก็จะเป็นการ แก้ปัญหาบางอย่างสำหรับเจ้า แซด เค APTX สาม นะครับ หลายๆท่านก็ใช้รุ่นนี้กันอยู่ณปัจจุบันนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยเขาก็แทบไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรนะครับ ในกรณีที่เราใช้งานเฉพาะตัวของเขาเองนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่ ใช้บอร์ดพ่วงนะครับ ก็คือ เราเอาสัญญาณพ่วงพ่วง จุดจัมป์ซับวูเฟอร์ไปใช้นะครับ ปัญหาส่วนใหญ่ที่จะเจอกันก็คือเปิดแล้วมันมีเสียงตุ๊บนะครับ เสียงตุ๊บตับออกลำโพงนะครับ เวลาหยุดเพลงเล่นเพลงเลื่อนเพลงอะไรต่างๆมันก็จะมีเสียงตุ๊บตับออกลำโพง แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งนะครับ ปัญหาหนึ่งเลยนะครับ ก็เวลา ต่อซับเอาเอาไปใช้เนี่ย ส่วนใหญ่เจอปัญหามันไม่ดังนะครับ มันไม่ดังเพราะอะไรวันนี้ผมจะมา อบอกนะครับว่า สาเหตุและปัญหามันคืออะไรนะครับ อันดับแรกนะครับสำหรับ วิธีการแก้ตุ๊บนะครับ อันนี้ก็ผมต้องอขออนุญาตนะครับ ให้เครดิตคุณพี่พี่ชายนะครับ เฟซบุ๊กนะครับไล่ซับสมบูรณ์สตรอเบอรี่นะครับ อันนี้ขอขอเอาวิธีการนี้นะครับ มาบอกต่อเพื่อนๆนะครับ จริงๆมันสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ แต่ว่าวิธีนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นวิธีที่น่าจะง่ายที่สุดดีที่สุดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ดูจุดตำแหน่งที่เราจะแก้ไขนะครับ จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ อาร์ แปดแปด นะครับ ตรงระหว่างปลั๊กเนี่ยไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า อาร์ แปดแปด นะครับ ตำแหน่ง อาร์ แปดแปด แล้วก็ ตำแหน่ง อาร์ สามแปด นะครับ โอ้ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ผมพูดผิดนะครับ ตำแหน่ง อาร์ แปดเจ็ด นะครับ ตำแหน่ง อาร์ แปดเจ็ด นะครับ ไม่ใช่ สามแปด นะครับ ตำแหน่ง อาร์ แปดเจ็ด นะครับ แล้วก็ อาร์ แปดแปด นะครับ สองจุดนี้นะครับ นี่ แปดเจ็ด กับ แปดแปด นะครับ ให้เราทำการถอด อาร์ สอง ตัวนี้ออกนะครับ ให้เราทำการถอด อาร์ สอง ตัวนี้ออกนะครับ โดยการใช้ Hot Air นะครับ ก็ถ้าท่านใดไม่มีเครื่องมือตัวนี้ก็จะลำบากหน่อย เพราะว่าไอ้ตัว อาร์ แปดแปด เนี่ย มันค่อนข้างที่จะอยู่ลึกนะครับ อยู่ลึกมากนะครับ ให้เราทำการใช้ Hot Air นะครับ เป่าออกนะครับ ถอดออกเลยนะครับ ทั้งสองตัว นะครับ ให้เราถอดออกอย่างนี้นะครับ ถอดออกนะครับ ถอดทิ้งไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราหาสายไฟสักเส้นหนึ่งนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ เส้นเล็กๆนะครับ สายไฟหนึ่งเส้นนะครับ เราจะต่อจ้ำเอาสัญญาณนะครับ ที่เราจะ สูตรของผมนะครับ ก็คือผมจะเอาสัญญาณที่เป็นสัญญาณซีกบวกนะครับ ซีกเดียวนะครับ ก็คือถ้าเราสังเกตดูนะครับ แอมรุ่นนี้เนี่ย ใต้ใต้ปิ้นเนี่ยเขาจะเขียนไว้ว่า S ลบ G แล้วก็ S บวกนะครับ ก็คือมันเป็นสัญญาณที่เป็นสัญญาณซีกบวกแล้วก็ซีกลบ เฟสบวกเฟสลบนั่นเอง แล้วก็กาวนะครับ ทีนี้ถ้าเราเอาสัญญาณทั้งซีกบวกซีกลบมา แล้วแอมบางรุ่นนะครับ มันมันมันไม่ได้มีการบิดวงจรรองรับนะครับ เวลาเราเอาไปต่อใช้งานมันจะไม่ดังนะครับ หลายๆท่านก็จะเจอปัญหานี้พอเอาซับเอาของ APTX สาม ไปต่อใช้มันไม่ดังนะครับ แล้วก็จะคิดว่าแอมมันมีปัญหานะครับ คิดว่าแอมมีปัญหาแล้วก็ส่งคืนส่งเคลมอันนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีของผมก็คือผมจะเอาสัญญาณแค่ซีกบวกมาซีกเดียวนะครับ เอามาใช้นะครับ วิธีการก็คือ ก็คือหลังจากที่เราถอดตรงนี้ออกแล้วนะครับ อาร์ แปดเจ็ดแปดแปด ออกแล้วนะครับ แล้วเราหาสายไฟนะครับหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็บัดจีนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบัดจีให้ดูนะครับ <coughs> ตรงจุดตำแหน่ง อาร์ แปดแปด นะครับ อาร์ แปดแปด จุด จุดนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่ามันแคบมากๆนะครับ หรือถ้าจะใครใครจะให้มันง่ายนะครับ ให้เราทำการถอดไอ้ C C ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถอดออกไปก่อน มันจะได้บัดจีง่ายๆนะครับ แต่ผมก็ขี้เกียจบัดจีนะครับ ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าหนึ่งปลายหัวแรงเรานะครับ มันใหญ่บัดจียากมากนะครับ ถ้าเราไม่ถอด C ตัวนี้ออกจะยากมากนะครับ อ่า โอเค แนะนำนะครับ แนะนำ แนะนำให้ถอดนะครับ แนะนำให้ถอด C ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เพื่อ เพื่อมันจะได้ทำง่ายๆนะครับ ทำงานง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ตัดออกนะครับ ตัดออก แล้วก็ทำการปอกปลายสายอีกด้านหนึ่งนะครับ จริงๆก็ให้ตัดปอกตั้งแต่ทีแรกนะครับ มันจะง่ายนะครับ อันนี้ผมไม่ได้กะไว้ ก็เลยต้องมาทำอย่างนี้นะครับ การปอกแบบนี้มีโอกาสดึงปิ้นขาดได้นะครับ เราต้องระมัดระวัง นะครับ แล้วก็บัดกรีเข้าไป จุดที่เราจะ จำนะครับ จะเป็นจุดตำแหน่งขาหนึ่งแล้วก็ขาสองของ op amp นะครับ จุดที่เราจะเอาสัญญาณมาใช้นะครับ ขาหนึ่งแล้วก็ขาสองของ op amp นะครับ เราจะดูยังไงก็คือสังเกตจากจุดตรงหัว ไอ ซี นะครับ ขาหนึ่งแล้วก็ขาสองครับ เราจะเอาขาไหนก็ได้นะครับ เพราะสองขานี้มันเชื่อมถึงกันอยู่ เอาขาไหนก็ได้นะครับ ก็ผมจะเลือกเอาเป็นขาสองนะครับ ฝั่งนี้ จริงๆช็อตกันก็ได้นะครับ สองขานี้บัดกรีติดกันก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่า วงจรเขาก็ มันก็ติดกันอยู่แล้วนะครับ มันก็ติดกันอยู่แล้ว ไม่ไม่ต้องไปกลัวว่าติดกันมันจะเป็นอะไรไหม แต่ว่าอย่าให้มัน มาติดตรงขาสามแล้วกันนะครับ หนึ่งสองติดกันไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าหนึ่งสองอ่ะขามันช็อตกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ อีกฝั่งหนึ่งผมก็จะจิ้มเอาตรงขาหนึ่งนะครับ ครับ ทีนี้เราก็ เอาสายเนี่ยโค้งนะครับ โค้งมาจ้ำเข้าตรงตำแหน่ง อาร์ แปดเจ็ด นะครับ ฝั่งทางขวานะครับ เราจะเชื่อมฝั่งทางขวานะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จเดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ว่าจุดไหนคือจุดที่เราเชื่อมต่อ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว อ่า นะครับ อันนี้นะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ขาหนึ่งนะครับ ขาหนึ่งขาสองนะครับ เราเอาจากจากสัญญาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ ซีก อ่า ฝั่งนี้นะครับ จุดตำแหน่ง อาร์ แปดแปด นะครับ อาร์ แปดแปด ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเดี๋ยว อ่า ผมให้ดูใกล้ๆนะครับ อาร์ แปดแปด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็น แปดเจ็ด นะครับ ตามนี้เลยเลยนะครับ แค่นี้นะครับ อ่า แค่นี้ อาการตุ๊บเวลาเรา เปิดปิดเชื่อมต่อมันก็จะหายไปนะครับ สำหรับกรณีใช้แอมพ่วงนะครับ กรณีใช้แอมพ่วง แต่ถ้า ใช้แอมป์เดิมๆของเขาต่อช่องช่องซับเดิมปกติมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ก็เราทำการแก้ไขแค่นี้นะครับ ทีนี้สัญญาณที่เราได้มาเนี่ยก็จะมีแต่ S บวกแล้วก็เป็น S บวกนะครับ เพราะว่าเราเราเอาสัญญาณฝั่งบวกมาอย่างเดียวนะครับ ฝั่งลบเราจะไม่ใช้นะครับ ก็ ยังไงก็สงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถแนะนำบอกต่อมาได้นะครับสวัสดีครับ